โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Pokemon Steam กันต่อนะฮะ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เมื่อวันสองวันก่อนมีอัปเดต patch เนาะ เปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ รับของรางวัลก่อน ตอนนี้ตัวละครเราพลังสี่ล้านนะครับ เลเวลหนึ่งร้อย เดี๋ยวผม อ่า ปลด skin เลยแล้วกันเด็กขอดูก่อน เอ่อ มันเหมือนจะมีกล่อง skin โปเกมอนอยู่ป่าวะ skin เทพ อันนี้จะเป็นกล่องสุ่ม skin ไว้ ผมไม่ได้ใช้นะ อ่านี่ไง อ๋อ นี่ไงมี skin อยู่ โอเค เดี๋ยวใช้ coin แรกดีกว่า อะไรเขาเรียกมหกรรมแลก skin มีซารูสามเซเลบีสี่ โอ้ พอดีเลยมีตั้งสี่ตัวนะ แกงก้าห้า โอ้ ได้ครบเลยนี่ งั้นผมแลกเลยละกันห้าตัว วันนี้เป็นมหกรรมแลก skin แลก skin อ่ะ แลกไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ย ต้องลุ้นป่าวะ กล่องสุ่มนี่ มันเป็นกล่องสุ่มเนาะ อ่า ผมก็จะแล้วมันเป็นกล่องสุ่ม ผมลืม เดี๋ยวก่อนนะ เราเสียไปแล้วกล่องนึงด้วย เวรกรรม เมื่อกี้ได้อะไรมา ได้บัตรการันตีมาใช่ไหม เสียดายนะ แต่ก่อนมันมี skin มาจำหน่ายที่ตรงแผกร้านค้าตรงนี้เนาะ ตอนนี้มันหายไปแล้วอะ เสียดายมากเลยอะ เอ้า ร้านค้าตรงนั้นหายไปแล้วเหรอ ไม่มีแล้ววะ ร้านค้าพิเศษ อ่ะ ค่อยว่า ค่อยว่ากันแล้วกัน อันนี้ซื้อไปก่อน บัตรการันตีเนี่ยนะครับ ที่แลก skin มีทั้งหมดหนึ่งใบ จะต้อง อ๋อ ต้องเก็บยี่สิบใบ ต้องสิบเก้ากล่องเลยเหรอ โอ้โห ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าเป็นแบบนี้ใช้เพชรแล้วกัน สักตัวนึงแล้วกัน นั้นเราก็ค่อยปลดไปก่อน อันนี้ปลดแชมเปี้ยนพิกาชูได้ อ่ะ เรามาจุ่ม skin กันดีกว่านะฮะ skin เนี่ย ถ้าสิบครั้งเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ ยี่สิบครั้งการันตีอยู่ที่ สามหมื่น นะ ตอนนี้ผมมีอยู่แสนสอง ผมจะได้หมดสี่ตัว ผมว่าก็น่าจะโอเคนะ ผมเล่นอยู่สี่ตัวพอดี ผมก็จะมีเซเนอาร์ตนะครับ หนึ่งตัวเนาะ มิว ส อง ซารุสาม เซราบีสี่ ก็พอดีนี่ อ๋อ แกงก้าห้าว่ะ ก็ไม่เป็นไรเผื่อ ในห้าครั้งนี้นะครับ ในห้ากล่องที่ผมจะสุ่มเนี่ย ไอ้แสนสองเนี่ย อาจจะได้ครบห้า skin เลยก็ได้นะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ skin มิวทู Y ก่อนละกันนะครับ อ่ะ เริ่ม ก็จัดไปครับ ไม่มีอะไรมาก ยังได้ใบการันตีมา อ่ะ ตั๋วอีกหนึ่งใบ โอเค ผมกดไปแล้วสามใบนะครับ ก็เดี๋ยวการันตียี่สิบไปแรกก่อน นี่ใบที่สี่นะครับ มันออกยากนะ เดี๋ยวจะดูว่าจะออกก่อนการันตีไหม ใบที่ห้า เป๊ปซี่ ใบที่หกครับ อืม ถ้าได้ก็คือหยุดก่อนนะ ใบที่เจ็ดครับผม อืม ใบใบที่แปดครับ โอ้ ได้ โทเค็นเคอร์นี่มา ผ่านไปแล้ว เจ็ดแปด กล่องนะครับ กล่องที่เก้าครับ กดกันแบบเรียลไทม์กล่องที่สิบ อ่ะ ครึ่งทางของการันตีนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกเลยนะ สงสัยต้องการันตีจริงๆดูทรงละ กล่องสิบเอ็ด ไปครับ สิบเอ็ด กล่อง นิ่งๆ กล่องสิบสอง ยังไงก่อนดี โอเค กล่องสิบสาม ไปกันอย่างต่อเนื่องครับ skin เท่านั้นที่ครองโลก กล่องสิบสี่ จัดไป เริ่ม <laughs> ไปครับ กล่องที่สิบห้าครับ ลุยกันต่อ กล่องที่สิบหกครับ กล่องสิบเจ็ด ขาดตัว กล่องสิบแปดครับ ไปเลย กล่องที่สิบเก้า อ่ะ กล่องสุดท้ายครับ การันตี ที่ยี่สิบ โอ้ ไม่ได้นะ ก็ไปแลกก่อนเลย อันดับแรกนะครับ อ่ะ แลก skin นะ ก็จะได้เป็น skin มิวทูแล้วกัน ไม่อยากเสียเพชรว่ะ เสียดาย อ่ะ แลกเป็น skin มิวทู Y มาก่อนหนึ่งอัน นี่มาแล้วครับ อ๋อ skin เว้ย เอามา <laughs> แลก skin ครับ ก็เดี๋ยวใช้เพชรตรงนี้ก่อน เอาผมจะกดครั้งนี้ทำไมวะเนี่ย ใช้ไปสามหมื่น โอ้ เสียดายเลย กดทีละสามก็จบแล้ว อ่ะ กดไป อ๋อ สามร้อย coin ได้หนึ่งครั้ง โอเค กดให้หมดครับ ปึ้ง เรียบร้อย อันนี้คือของเราได้รับนะฮะ ก็ถือว่าได้เยอะนะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน เปลี่ยนจากของทุกอย่างเป็น เป็นทองได้ไหม <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือใช้ ใช้คอยไปบ้างละ สามหมื่น อันนี้ เจ็ดหมื่น ถึงจะได้ใช่ป่ะ อันนี้ สามหมื่น เจ็ดหมื่น อันนี้ สองแสน เนาะ อีกแค่หมื่นหนึ่งก็ได้แล้วเนาะ โอ้ มี ไม่มีอะไรเลยอะ โอเค อ่ะ ตามสเต็ปก็นี่แหละ ก็ประมาณนี้ กดให้ดูประมาณหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่า โอ้โห ถ้ากดหมดเลยเนี่ย ค่อนข้างสิ้นเปลืองนะฮะ ก็นั่นแหละ สามหมื่น สามหมื่น coin นะครับ ก็ได้มา ยี่สิบ ใบนะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะออกก่อน สามหมื่น เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะนั้นเนี่ยการันตีไว้เลยนะครับ ที่ สามหมื่น coin แล้วกันตรงนี้ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สามร้อย บาทเองนะครับ คูณร้อยนะฮะ ดีกว่าเอา เอาดูปกตินะครับ มันจะใช้ อ่า เนี่ยถ้าเป็นปกติมันจะใช้เพชรอยู่ที่ สามแสนน่ะ คือ สามแสน ก็จะเก็บได้นานนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดแฟชั่นกันเลยดีกว่า สวมใส่ซะ นี่ได้มาแล้วครับ skin ใหม่ นี่เอาไปทดสอบกันดีกว่า ก็ไปลงด่านกัน อะไรก็ได้ ด่านสิบก็ได้ ไปทดลองดูเฉย ไปครับ นี่ skin อ๋อ แกงก้าก็มี skin แล้วนี่หว่า แล้วเราจะแลกทำไมวะ นี่เกือบแล้วนะ เกือบไปแลก skin แล้วผมลืมตัว ตอนนี้ผมก็เหลือ skin อยู่แค่สามตัวหลังเนาะ อ่า มีซาริอาร์ตหนึ่ง เซราบีหนึ่ง แล้วก็ซารูทหนึ่งเนาะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวอาจจะเก็บไว้แลกดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ มีเพชรอยู่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ก็ถือว่าปลด skin แล้วกัน นี่ครับ ดู skin มาแล้วครับ skin ใหม่ อืม นี่ครับ ถ้าไม่ตายของมันมันจะเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ ร้อยสามสิบล้าน โอ้ แจม โอ้โห game over อ่ะ skin สวยๆนะตรงนี้นะ มิวทู โคตรเท่นะครับ skin อย่างเท่เลยนะฮะตรงนี้ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone แล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ